เดี๋ยวจะโดนโป้ง
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับจะทุบมือนะครับไปข้างหน้านะครับโป้งที่หนึ่งนะครับจากนั้นยืดอกนะครับไปทางด้านซ้ายนะครับที่และเก็บ สองนะครับจากนั้นนะครับให้ทุบสามระดับนะครับเริ่มทุบขวาก่อนที่สามซ้ายต่อเลยสี่และค่อยๆลงนะครับห้า หก และเจ็ดสุดท้ายครับผมทุบที่แปดนะครับให้ก้าวขาซ้ายด้วยนะครับย่ำแปดนะครับเพื่อที่เราจะก้าวขาขวาไปข้างหน้านะครับจากนั้นนะครับให้ทุบช้าเร็วนะครับเริ่มที่หนึ่ง สองช้าก่อนและค่อยๆเร็วครับสาม สี่และซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปดนะครับจากนั้นครับผมให้ drop ตัวลงนะครับย่อลงที่หนึ่ง สองและหมุนสะโพกนะครับด้านขวาสาม สี่และซ้ำอีกครั้งยื่นก่อนค่อยลงอีกครั้งห้า หก เจ็ด แปดนะครับจากนั้นฟรีเลยอะไรก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่จากนั้นครับผมกลับมาทุบอีกครั้งนะครับที่ห้าซ้ายหกลงเจ็ด แปดและโวลเร็วครับจบที่และหนึ่งโป้งอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองนับจังหวะเร็วขึ้นนะครับลองเต้นพร้อมกันดูนะครับเตรียมพร้อมครับห้า หก เจ็ดโป้งขวาทุบหนึ่งยื่นและสองทุบสามระดับสาม สี่ลงห้า หก เจ็ดย่ำซ้ายแปดทุบช้าที่หนึ่ง สองเร็วสาม สี่ครั้งครับห้า หก เจ็ดและย่อตัวลง drop ลงหนึ่ง สองหมุนสาม สี่ซ้ำห้า หก เจ็ด แปดฟรีหนึ่ง สอง สามจากนั้นทุบเลยห้า หก เจ็ดและโวจบหนึ่ง เรียบร้อยครับผมที่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นทั้งสองฝั่งนะครับให้เห็นทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับทิ้งจังหวะไปก่อนนะครับเฮ้
พูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะ
เตรียม มาครับ ห้า หก เจ็ดทุบขวาเลยหนึ่งหก สองทุบสาม สี่ลงห้า หก เจ็ดย่ำแปดทุบช้าและ เร็วอีกที่ห้า หก เจ็ดและ drop ลงหนึ่ง สองหมุนสาม สี่ซ้ำห้า หก เจ็ดและฟรีหนึ่ง สอง สามทุบเลยห้า หก เจ็ดและโว หนึ่ง เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมช่วงแรกนะครับดูเหมือนจะยากใช่ไหมครับแต่พอได้ลองฝึกไปเรื่อยๆแล้วนะครับท่าต่อไปนะครับก็จะเริ่มง่ายขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มีท่าหนึ่งนะครับคือช่วงสะโพกนะครับที่จะยากอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองเต้นนะครับก็สามารถฝึกได้เลยนะครับผมแต่สำหรับใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันนะครับฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเฮ้ ฮะ